ตำนานรักจอมอสูรเทพสวรรค์ ตอนที่สี่ สัตวรีรีบเก็บถังเมล็ดพันธุ์เข้ากระเป๋า เท้าเล็กๆวิ่งตามเทพไอศวรสวรรค์ ที่เหมือนจะกึ่งเหาะกึ่งเดินอย่างเร่งรีบออกจากสวนทิพย์ หลังจากเก็บเมล็ดพันธุ์ได้เพียงหนึ่งถังเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงอาสม เทพศาสวัตก็ก้าวออกมาด้วยใบหน้าวิตกกังวล แต่เพียงเห็นท่านจอมเทพยกมือขึ้น เขาก็ปรับสีหน้าให้สงบลงในทันที
ท่านจอมเทพ ได้โปรดให้ข้าไปกับท่านด้วยเถิด
เจ้ามีหน้าที่ต้องปกป้องสัตวรีและผลกิเลส นั่นคืองานที่สำคัญยิ่งกว่า
แต่ว่า หากเกิดอะไรขึ้น
ผู้เป็นเทพอารักขายังไม่ยอมง่ายๆ
อย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับนาง เจ้าได้ยินชัดเจนหรือไม่
ครั้นเห็นใบหน้าเรียบสงบดุจผืนน้ำไร้คลื่นของท่านจอมเทพ เทพศาสวัตก็คอตก ถอยห่างออกมา ก่อนจะรับคำเสียงแผ่ว แล้วหันไปมองเทวดาหญิงตัวต้นเหตุ ที่ทำให้เขากระดิกกระเดี้ยไปไหนไม่ได้ด้วยความขุ่นเคือง นางยังยืนบื้ออยู่หน้าประตู สายตาลอกแลกมองเขาและท่านเทพไอศวรสวรรค์สลับกันไปมา นางไม่ได้รู้เลยว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแค่ไหน ถ้าไม่ใช่เพราะคำสั่งของท่านจอมเทพ เขาคงเตะนางตกสวรรค์ไปนานแล้ว
ศาสวัต เจ้าออกไปก่อน
แถมท่านจอมเทพยังเอ่ยปากไล่เขาอีกแน่ เขาจำต้องอับเปหีตัวเองออกไป ทั้งที่ไม่อยากปล่อยท่านไว้กับนางสองต่อสองเลย
มานี่สิ สัตวรี
คล้อยหลังเทพศาสวัตเทพไอศวรสวรรค์ก็เรียกหญิงสาวให้เดินเข้ามา ได้ยินชื่อของตนผ่านริมฝีปากของเขาอย่างอ่อนโยน หัวใจของสัตวรีก็พลันกระตุกวาบ เสียงอันไพเราะนั้นเรียกชื่อของเธอ ชื่อที่ใครๆก็ชอบล้อว่าเป็นชื่อของกาลกินี ชื่อที่แม้แต่ท้าวจตุบดี ผู้ปกครองของจตุมหาราชิกาก็ยังจำไม่ได้ ที่แท้เป็นชื่อที่ไพเราะถึงเพียงนี้ ฟังดูอบอุ่นถึงเพียงนี้เหตุใดเธอจึงต้องรังเกียจชื่อของตัวเองด้วยเล่า
เจ้าบอกว่า เดินเท้าไปตักน้ำที่สโบกครณีมาเพื่อเรา ก่อนที่จะกลับไปยามา เราขอชำระล้างร่างกายที่สะของเจ้าจะได้ไหม
ท่านจะกลับยามาแล้วหรือคะ ทำไมจึงเร็วเพียงนี้
เธอถามอย่างใจหาย สวรรค์ชั้นยามาอยู่สูงกว่าดาวดึงส์อีก ขนาดเส้นเขตแดนของดาวดึงส์เธอยังไม่เคยเห็น ชาตินี้ทั้งชาติเธอคงไม่มีวันได้พบเขาอีกแน่
มีงานด่วนให้เราไปจัดการ คงอีกนานกว่าจะได้กลับมาที่นี่อีก
ท่านจะกลับมาอีก จริงหรือคะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเลยค่ะ เชิญอาบน้ำในสระของข้าได้เลย
เธอฝืนพูดอย่างยิ้มแย้ม ตั้งใจฝังกลบคำว่าอีกนานของเขาลงไป ต่อให้อีกนานคืออีกสองปี ร้อยปี พันปี หรืออีกนานจะหมายถึงไม่อาจนับได้ อย่างน้อยเขาก็จะกลับมา แล้วทำไมเธอจะรอไม่ได้เล่า อย่างน้อย เธอก็รู้ว่าเขาชอบกินองุ่น อย่างน้อย เธอก็ยังมีถุงผ้าของเขาไว้ดูต่างหน้า อีกนานแค่ไหนเธอก็จะรอ เธอเดินนำเขาเข้าประตูทางซ้าย ผ่านทางเชื่อมที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือเทพที่พยายามฝึกเขียนจากตำรา ด้วยหวังว่าจะใช้นิ้วเสกสิ่งของได้ในเร็ววัน ก่อนจะถึงสระน้ำเล็กๆส่วนตัว ที่พอจะแหวกว่ายแก้เบื่อได้บ้าง ไม่มีใครบ้าตักน้ำในสโบกขรณีมาไว้ในสระของตนเอง เพราะน้ำจากสถิปนั้น ไม่สามารถปะปนกับหยดน้ำธรรมดาบนสวรรค์ได้สระที่จะใส่น้ำจากสโบกขรณีจะต้องสะอาดจริงๆ และหากคนที่ไปตักมา มีจิตไม่บริสุทธิ์ น้ำก็จะค่อยๆระเหยไป นับเป็นการกระทำที่เสียแรงเปล่า แต่นางกลับตักมาได้จนเต็มสระ ความจริงในข้อนี้ถึงกับทำให้จอมเทพแห่งสวรรค์นิ่งไป เขาเหลือบไปมองเท้าเล็กๆที่เปื้อนโคลน เห็นความหยาบกร้านและรอยแผลที่เทวดาทั่วไปไม่มี แต่เมื่อมองใบหน้าของเธอ กลับเห็นแต่รอยยิ้มบริสุทธิ์ และดวงตาใสกระจ่าง หัวใจพลันเจ็บร้าวปวดหนึบ
ท่านจอมเทพ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เราไม่เป็นไร
เขารีบยกมือขึ้นห้ามเมื่อเธอทำท่าจะถลันเข้ามา จากนั้นก้าวขาลงสอย่างรวดเร็ว น้ำในสระไม่กระเพื่อม ระดับน้ำสูงเพียงอก จึงเห็นลาดไหล่ลำคอ และดวงตาที่ปิดสนิทของเขา สัตวรีภวะผวัง ไม่รู้ว่าควรจะออกไปข้างนอกตามมารยาท หรือควรจะอ้างมารยาทเจ้าบ้านที่ดีคอยดูแลและแลดูเขา ใจหนึ่งกลัวว่าเลือดกำเดาจะไหล อีกใจกลับอยากเห็นซิกแพคของท่านจอมเทพ
เดี๋ยวก็จากกันแล้ว อยากเห็นใต้ร่มผ้าเป็นบุญตาเหลือเกิน
ท้ายที่สุด เธอก็ตัดสินใจที่จะอยู่เชยชม เอ๋ย อยู่ดูแลเผื่อเขาจะเรียกใช้ ผ่านไปสักพัก เมื่อท่านจอมเทพลืมตาขึ้นมา เธอก็รีบหันขวับไปทางอื่น แต่ก็ไม่วายเห็นท่านเดินขึ้นจากสนามทางหางตา แถมยังเดินมาทางนี้เสียด้วย โอยนั่นแผงอกแข็งแกร่งกับซิกแพคใต้ร่มผ้า ผิวขาวเนียนละเอียดหน้าลูบไล้ ในที่สุดก็ได้เห็นแล้ว ท่านจอมเทพมีเรือนร่างสูงโปร่ง แม้จะไม่ได้มีมัดกล้ามเหมือนเทพศาสวัตแต่ก็ไม่มีไขมันส่วนเกิน มองหยดน้ำที่ไหลลงมาจากไหปลาร้า และอาภรณ์ที่เปียกแนบชิดตัวบริเวณเอวสอบ สัตวรีก็ไม่กล้าจะมองต่ำลงไปมากกว่านี้ ได้แต่หันหลังก้ามหน้าใช้มืออุดจมูกป้องกันเลือดกำเดาไหล
เสียดายที่น้ำจากสโบกขรณีทำให้รอยกุหลาบแดงหายไป แต่ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้รอยใหม่ไปแทนที่
เธอหันกลับไปมองเขาด้วยความสงสัยแต่ยังไม่ทันจะทำความเข้าใจท่านจอมเทพที่อาภรณ์เปียกชื้นแนบร่างก็เดินเข้ามาประชิดตัวขณะที่เธอกำลังจะลื่นล้มหงายหลังวงแขนแข็งแกร่งของเขาก็คว้าตัวเธอมากอดได้พอดีเลือดกำเดากระชอกออกจากรูจมูกทั้งสองข้างนางเทวดาลามกสลบเหมือดแต่ท่านจอมเทพก็ได้รอยกุหลาบแดงหลายดอกติดอาภรณ์ไปสมดังปรารถนา ท่านจอมเทพไปแล้วท่านจอมเทพสุดที่รักของเธอไปแล้วนี่เป็นความจริงที่ทำให้สัตวรีหดหู่เสียเหลือเกินพริบตาเดียวที่เธอหมดสติยังไม่ทันสัมผัสถึงไออุ่นอันวาบหวามยามร่างงดงามของท่านจอมเทพปราดเข้ามาประชิดแผ่นหลังเธอก็สลบเหมือดไปกระทั่งตื่นมาและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนระเบียงเรือนพร้อมกับความเงียบสงัดจึงได้รู้ว่าจะต้องอยู่ตัวคนเดียวอีกแล้วกว่าจะฝืนใจเดินออกมารดน้ำเจ้าต้นกิเลสที่สวนทิพย์เวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานพอสมควร
เจ้าจะเศร้าไปทำไม เขาบอกเจ้าแล้วนี่ว่าจะกลับมาอีก ท่านมหาเทพใกล้จะบรรลุธรรมในเบื้องต้นแล้ว ย่อมไม่พูดปดกับเจ้าแน่
ผลกิเลสที่ต้องแลบลิ้นเลียหยดน้ำค้างที่พูดปลอบใจเพราะสัตวรีเอาแต่ใจและถอนหายใจเฮือกเฮือกน้ำค้างทิพย์จากบัวก็เลยหกเรี่ยราดไปหมดเกรงว่าหากเธอยังไม่หยุดวิตกเรื่องเทพไอศวรสวรรค์วันนี้ทั้งวันเขาอาจต้องท้องกิ่วเพราะกินไม่อิ่มก็เป็นได้
ถึงข้าจะมีความอดทนเป็นเลิศแต่ความทรงจำดีๆที่ข้าเก็บไว้นานวันเข้าก็จะเลือนรางไปไม่อาจหล่อเลี้ยงหัวใจในวันข้างหน้าได้อีกเพราะคำว่าอีกนานของท่านจอมเทพนั้นทำให้ข้ากลัวกลัวว่าข้าจะต้องสิ้นอายุไขไปเสียก่อนข้ามีอายุไขเพียงแค่ห้าร้อยปีเองนะ
จริงอยู่ห้าร้อยปีของเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเทียบเท่าเก้าล้านปีของมนุษย์แต่เทพระดับชั้นยามานั้นมีอายุไขถึง สี่พัน ปีเทพหากเธอหมดอายุไขแล้วต้องไปเกิดเป็นไส้เดือนสัตว์ที่มีสองเพศในร่างเดียวจะสะเอะบอกรักท่านจอมเทพได้อย่างไร
แค่เขาดีกับเจ้าหน่อย เจ้าก็ละเมอเพ้อพก ฝันลมลมแล้งแล้งเสียแล้ว ลืมไปหรือเปล่า ว่าข้าต่างหากที่อยู่กับเจ้ามาถึงสิบแปดปี ยายไม่หันมามองข้าบ้าง
โธ่เอ๋ยก็แล้วเจ้าอยู่เป็นเพื่อนข้าได้หรืออย่างไรพอกินอิ่มเจ้าก็หลับอุตุตื่นมาก็ร้องหาอาหารหากเราอยู่ในโลกมนุษย์ข้าคงนึกว่าเจ้าเป็นสุกรกินกับนอนอย่างเดียว
เจ้ายิ้มแล้ว ในที่สุดเจ้าก็ยิ้มออก
ข้ารู้ข้ารู้เจ้าเพียงแต่เป็นห่วงข้าไม่อยากให้ข้าเศร้าแต่เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกวันนี้ข้าอาจหมดอะไรตายอยากแต่สักพักข้าก็คงหายเศร้าเองนั่นล่ะอันที่จริงแล้วข้าก็เป็นเพียงผู้ดูแลเจ้าที่ท่านจอมเทพเสียเวลาลงมาหาข้าก็เป็นเพราะเรื่องของเจ้าทั้งนั้นส่วนข้าก็แค่เป็นโรคแพ้คนงามเห็นอะไรสวยๆงามๆก็อยากครอบครองไปเสียหมด
จะให้ข้าแปลงร่างเป็นเขาอีกไหม เจ้าจะได้รู้สึกเหมือนอยู่กับท่านจอมเทพทุกวัน
ผลกิเลสอาสา เมื่อเธอเริ่มจะเข้าโหมดดราม่าอีกแล้ว เขารู้ รู้ทุกอย่าง เช่นเดียวกับที่ท่านมหาเทพรู้ เพียงแต่บอกเธอไม่ได้ เพราะจะเป็นการฝืนลิขิตชะตาหรือฝืนกฎแห่งกรรม
อย่าเลย ถึงจะเหมือนอย่างไร เจ้าก็ไม่ใช่เขาอยู่ดี ข้าขี้เกียจล้างเลือดกำเดา
แล้วเจ้าไม่อยากเห็นร่างจริงของข้าหรือ ข้าหล่อนะมีซิกแพคด้วย ไม่แพ้ท่านมหาเทพเลยเชียวล่ะ
เห็นผลกิเลสเสนอตัวอย่างกระตือรือร้น พลางสาธยายรูปร่างหน้าตา สัตวรีก็หัวเราะออกมาอย่างรื่นเริง ที่จริงเธอก็ชอบอยู่หรอก ที่จะมองเทวดาหล่อๆ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่อาหารตาไม่ใช่อาหารใจ ที่เธอต้องการ คือใครสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปต่างหาก ผลกิเลสส่งสายตาเคืองขุ่นให้กับหญิงสาว อันที่จริงแล้ว ในโลกนี้ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เป็นชายหรือหญิง เป็นทารกหรือคนแก่ เหตุใดเทวดามารจึงต้องการตัวมัน เหตุใดเทพทั้งสวรรค์จึงต้องคอยดูแลมันดุจไข่ในหิน และเหตุใดจึงมีเธอเท่านั้น ที่สามารถใกล้ชิดสนิทสนมกับมันได้โดยไม่เป็นอะไรเลย
เจ้าหัวเราะเช่นนี้ แสดงว่าไม่เชื่องั้นสิ ว่าข้ามีร่างจริงที่สุดแสนจะ perfect เจ้าไม่เฉลียวใจเลยหรือ ว่าเหตุใดทั้งหกภพภูมิ ต่างก็ต้องการแย่งชิงตัวข้า นั่นเพราะข้ามีรูปโฉมที่งดงามยิ่ง คืนนี้ข้าจะเผยร่างจริงให้เจ้าดู เจ้าจะเป็นคนเดียวที่ได้เห็นร่างจริงของข้า
ถึงจะโง่ แต่ข้าก็ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนะ ฮึฮึ แล้วข้าจะคอยดูร่างจริงของเจ้าในคืนนี้ก็แล้วกัน
เธอบีบแก้มของมันทีหนึ่งอย่างหมั่นเคี้ยว ตั้งใจหยดน้ำค้างทิพย์ที่เหลือจนหมด ก่อนจะหย่อนบัวรดน้ำลงในถุงผ้า แล้วเดินไปเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อ ผลกิเลสซึ่งปกติจะกินอิ่มแล้วนอนหลับ วันนี้กลับเพียงแต่เรอไล่ลมออกมา แล้วมองร่างผอมบางที่กำลังก้มๆเงยๆ เก็บเมล็ดพันธุ์ใส่ถังด้วยสายตาล้ำลึกเกินจะคาดเดา เขาได้ยินเสียงประตูสวรรค์ที่เชื่อมต่อกับภพพรหมเปิดออก รับรู้ถึงความชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากที่นั่นท่อลำเลียงสวรรค์กำลังจะส่งมารร้ายมาที่นี่ แต่ก็เอ่ยปากบอกใครไม่ได้ ที่จริงแล้วสวรรค์ไม่มีกลางคืนหรือกลางวัน แต่เทวดาก็มีอายุไขเหมือนภพภูมิอื่นๆ ต้องมีเวลาพักผ่อนนอนหลับ ยามหลับ โลกสวรรค์ของผู้หลับก็จะปรากฏดวงดาวนับล้านอยู่บนฟ้า เช่นเดียวกับยามตื่น ดวงตาของพวกเขาก็จะมองเห็นทุกอย่างสว่างไสวราวกับอยู่ใต้แสงอาทิตย์ แม้จะเหาะเหินเดินอากาศได้แต่เทวดาก็รู้จักเหนื่อย รู้จักหิว รู้จักความอร่อย รูปรสกลิ่น เสียง เป็นสิ่งที่สัมผัสได้ในสวรรค์ทุกชั้น เพียงแต่จะเบาบางลงในชั้นดุสิตขึ้นไป สัตวรีที่เพิ่งมาเกิดเป็นเทวดาจึงไม่สามารถจะเสกสิ่งวิเศษได้แค่เอาตัวรอดจากการถูกกลั่นแกล้งของเทวดาองค์อื่นก็เป็นเรื่องลำบากไม่น้อยแล้วเพราะจิตใจที่ร้อนรุ่มในรักและคิดถึงทำให้เนิ่นนานกว่าสัตวรีจะข่มตาหลับและอาจเป็นเพราะความคิดที่ฟุ้งซ่านยุ่งเหยิงก่อนหลับทำให้เธอถึงกับดึงภาพท่านจอมเทพเข้ามาในความฝันในฝันนั้นเขายืนแหงนหน้ามองพระจันทร์ดวงโตทำให้เธอเห็นเพียงแผ่นหลังกว้างเป็นเงามืดผมยาวสลวยพลิ้วไหว มองไม่เห็นว่าเส้นผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวยามต้องแสงจันทร์อย่างที่มีคนเล่าต่อกันมาหรือไม่
ท่านจอมเทพ ท่านกลับมาหาสัตวรีแล้วหรือคะ ท่านรู้ใช่ไหมคะว่าข้าคิดถึงท่านแค่ไหน
ช่างหน้าตีนัก ไหนว่าเจ้าอยากเห็นร่างจริงของข้ายังไงล่ะ
บุรุษผู้นั้นหันกลับมาทั้งยังเดินอย่างอ้อยอิ่งลงจากบันไดอาภรณ์สีทองและเรือนร่างสูงโปร่งค่อยๆโผล่พ้นเงามืดของดวงจันทร์ทีละนิดสีของเส้นผมที่เธอสงสัยที่แท้เป็นสีทองเมื่อเห็นใบหน้าที่ออกมาสู่แสงสว่างหูตาของเธอก็พร่าลายนี่คงเป็นความงามที่สามารถฆ่าชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้เว้นเสียแต่พวกเขาเหล่านั้นจะตาบอดหรือบกพร่องทางจิตดวงหน้ารูปไข่ดวงตาที่เปล่งประกายระยิบระยับช่างรับกับจมูกโด่งและริมฝีปากค่อนข้างอิ่มสีแดงเรื่อเย้ายวนกลิ่นหอมจางๆยามก้าวเดินเยื้องย่างคล้ายกำลังหยอกเย้าเชิญชวนให้ลุ่มหลง ไม่ว่าจะหญิงหรือชายสาวหรือแก่หรือต่อให้เป็นบุรุษด้วยกันสัตวรีก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถรอดพ้นบ่วงเสน่ห์ของบุคคลผู้นี้ไปได้
อย่าบอกนะ ว่าเจ้าคือผลกิเลสจอมตะกละนั่น
เขาเดินเข้ามาใกล้จับมือบางของเธอขึ้นมาจุมพิตเป็นการทักทายคลี่ยิ้มอย่างเอ็นดูเมื่อเห็นเธอทำตาโตเท่าไข่บรรพบุรุษห่าน
เป็นยังไง ข้าหล่ออย่างที่พูดจริงไหม ดูสิเจ้ามองจนตาค้างแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อ นี่เจ้าคือผลกิเลสจริงๆนะหรือ โอ๊ย ทำไมถึงได้งดงามจับใจถึงเพียงนี้ ข้าละอยากจะกินเจ้าลงท้องนัก
หลังฝ่ามือถูกจุมพิตและเขายอมรับว่าตนเองคือผลกิเลสสัตวรีก็โผล่เข้ากอดอย่างสนิทสนมมือไม้ก็ลูบคลำไปทั่วอย่างถือสิทธิ์เต็มที่
ข้างามถึงเพียงนี้ เจ้าจะเปลี่ยนใจมาชอบข้าได้หรือยัง
เจ้าหล่อและดูดีมาก จนข้าถึงกับตะลึง ความงามของเจ้า ล้วนดึงดูดเชิญชวนทุกสรรพสิ่งให้เข้าหา แต่ก็ดูลึกลับน่ากลัว แต่ท่านจอมเทพมีความงามอีกแบบหนึ่ง ความงามที่สงบเยือกเย็นน่าเข้าใกล้ อยู่ด้วยแล้วสบายใจอย่างที่สุด เจ้าอย่าเสียใจนะที่ข้าเลือกท่านจอมเทพ
เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังหัวเราะคิกๆแม้ดวงตาจะหลับยามมองสีหน้าสลดหมองเศร้าของคนงามก็อดที่จะเห็นใจไม่ได้เฮ้อนี่แหละหนาโลกแห่งความฝันไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเธอได้หักอกบุรุษที่รูปโฉมงดงามที่สุดในหกภพภูมิไปแล้ว สัตวรีที่กำลังฝันหวานกลับรู้สึกเจ็บที่ศีรษะเหมือนมีคนจับศีรษะเธอโขกกำแพงเธอสะดุ้งตื่นจากความฝันหันซ้ายแลขวามองหาเจ้าผลกิเลสครั้นแล้วก็พบแต่เพียงเทพศาสวัตที่ยืนจังก้าค้ำศีรษะเธออยู่
ท่านทำร้ายร่างกายข้า ทั้งๆที่ท่านจอมเทพบอกให้ดูแลข้าดีๆเนี่ยนะ
เจ้าคงฝันลามก ถึงได้ทำหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องขนาดนั้น แม้แต่ในฝันก็ยังกล้าแท้โลมท่านจอมเทพพฤ
ข้าเปล่า ข้าฝันถึง ฝันทั่วๆไปต่างหาก
เธอชะงักคำพูดไว้ขืนบอกเทพหน้าดุว่าเธอฝันเห็นร่างจริงของผลกิเลสมีหวังถูกหัวเราะเยาะแน่เทพศาสวัตพลียอขมวดคิ้วเมื่อรับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาเขาจะโรนิ้วชี้จุปากส่งสัญญาณบอกให้เธอเงียบอะไรบางอย่างกำลังมา รวดเร็วรุนแรงทว่าเงียบเชียบจนแทบจะจับสัมผัสไม่ได้
รีบไปที่สวนทิพย์ ข้าจะล่วงหน้าไปดูก่อน
สัตวรียังไม่ทันกระพริบตาร่างของเทพศาสวัตก็หายวับไปเธอรีบปัดผมเผ้าที่พันกันยุ่งเหยิงแล้ววิ่งออกไปทางประตูถึงจะบอกให้รีบแต่เธอก็หายตัวไม่ได้สักหน่อยที่จริงแม้แต่เหาะก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผลกิเลสเขาผู้สงบเคร่งขรึมจึงมีท่าทางตื่นตระหนกเพียงนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับงานที่ทำให้ท่านจอมเทพกลับไปยามาก่อนกำหนดหรือเปล่านะเธอวิ่งลัดเลาะเข้าไปในสวนรุกขชาติได้ยินเพียงเสียงอาวุธแหลมคมกระทบกันดังฉัวฉัวหน้าหวาดเสียวเมื่อก้าวเท้าเข้าไปในสวนทิพย์เธอก็แทบเข่าอ่อนเมื่อเห็นเทพศาสวัตกำลังประดาบกับเทวดาผมไม่สามองอย่างดุเดือดนั่นมันพวกที่ปั้นก้อนเมฆเล่นวันนั้นนี่เหตุใดจึงกลายเป็นเทวดาอัปลักษณ์อย่างนั้น
สัตวรี ถอยไปอยู่กับผลกิเลส
เทวดาทั้งสามองค์นี้อาจจะมาล้างแค้นเขาเทพศาสวัตจึงไล่ให้เธอออกจากรัศมีการต่อสู้เพื่อไม่ให้ถูกลูกหลงทั้งรู้ดีว่าเทวดาเหล่านี้ไม่สามารถเข้าใกล้ผลกิเลสได้สัตวรีวิ่งเข้าไปหลบอยู่ใต้ต้นกิเลสตัวสั่นงันงกอาศัยกิ่งใบของมันอำพรางตัวขณะที่เทพล่ำกำลังตกอยู่ในวงล้อมอะไรกันดูเหมือนพวกเขาจะมีฝีมือแก่กล้าขึ้นไม่ใช่เทวดาขี้ขลาดที่เขาเคยใช้สายฟ้าสั่งสอนวันนั้นจิตสังหารก็เข้มข้นขึ้นด้วยเทพศาสวัตคิดอย่างฉงนขณะที่กำลังโรมรันฟันตูติดพันสายตาก็พลันเหลือบไปเห็นเงาร่างสีแดงลอยละลิ้วลงมาจากฟ้าอย่างเงียบเชียบนั่นเขาพลันตกตะลึงอยู่กับที่เมื่อเงาร่างนั้นเคลื่อนเข้าหาเป้าหมาย
เทพศักดิ์อสูร
ได้ยินชื่อเทพองค์นี้จากปากของเทพศาสวัตสัตวรีก็มือไม้อ่อนผวาเข้ากอดต้นกิเลสด้วยความหวาดกลัวก่อนที่จะเห็นใครคนหนึ่งกำลังเดินย่างสามขุมเข้ามาหาทั่วทั้งร่างสูงใหญ่คล้ายเรืองรองด้วยเปลวไฟนี่น่ะหรือเทพศักดิ์อสูรที่แสนชั่วร้ายตั้งแต่มาเกิดเป็นเทวดาสัตวรีไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวอะไรเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิตเทพศาสวัตไม่อาจสะบัดเทวดาหัวฟูทั้งสามองค์ออกไปได้ที่แท้พวกเขาได้รับพลังจากเทพมารนั่นเองพริบตานั้นเทพชั่วร้ายผู้มาเยือนก็วาดนิ้วมือสร้างเขตแดนกลางกั้นมิให้ใครหน้าไหนฝ่าเข้ามาได้เทพศาสวัตที่พุ่งตัวลงมาถึงกับกระเด็นออกไปไกลเป็นจ้าง
ท่านเทพลำ
สัตวรีร้องเรียกอย่างหวาดผวาเมื่อเขาไม่อาจเข้ามาในม่านกระจกนี้ได้หากแต่เทพศักดิ์อสูรก็ไม่สามารถเข้าใกล้เธอมากกว่านี้เช่นกันผลกิเลสส่องแสงสีม่วงสลับแดงวับวาวรับรู้การมาของอีกฝ่ายเพราะเป็นผลต้นกำเนิดของกิเลสมันจึงสัมผัสจิตชั่วได้โดยอัตโนมัติ
ถ้าไม่เห็นกับตาข้าก็ไม่อยากจะเชื่อ แม้แต่เทพชั้นนิมมานรดีอย่างข้าก็ยังเข้าใกล้ต้นกิเลสไม่ได้ แต่เจ้าเป็นเพียงเทวดาชั้นต่ำ กลับไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ส่งผลกิเลสมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ไม่ ข้าได้รับคำสั่งจากท่านจอมเทพให้ดูแลผลกิเลส ข้าเอามันให้ท่านไม่ได้หรอก
ก็ได้ ถ้าหากเจ้าไม่ยอมให้ ข้าก็จะเอาพวกเจ้าไปด้วยทั้งคู่
เทพศักดิ์อสูรพลันบริกรรมคาถาเทพชั้นสูงผลกิเลสกับเทศาสวัตต่างผงะด้วยความตกใจที่เทพศักดิ์อสูรคิดจะเคลื่อนย้ายสวนทิพย์ทั้งหมดไปในคราเดียวการย้ายสิ่งสิ่งหนึ่งจากสวรรค์ชั้นสูงกว่าลงมายังชั้นต่ำกว่าเช่นเดียวกับการที่เทวดาชั้นสูงจะลงมาเดินเล่นในชั้นล่างย่อมเป็นสิ่งที่กระทำได้แต่หากเคลื่อนย้ายสิ่งใดจากชั้นต่ำกว่าไปยังชั้นที่สูงกว่าผลลัพธ์จะกลายเป็นตรงกันข้ามทันทีผลกิเลสเพียงแค่ย้ายที่อยู่หากแต่กายทิพย์ของเทวดาจะแตกสลายเหลือเพียงดวงจิตกลายเป็นอรูปนามทันทีผลกิเลสส่งกระแสจิตร้องเรียกเธอแข่งกับคาถาอาคมของเทพศักดิ์อสูรที่กำลังพ่นออกมาเป็นตัวหนังสือผนึกเข้ากับเกราะเขตแดนที่ถูกสร้างขึ้น
ข้าจะทำอย่างไร ข้าปกป้องเจ้าไม่ได้ หากมันย้ายข้าคนเดียวก็คงไม่เป็นไร นี่มันจะเอาเจ้าขึ้นไปนิมมานรดีด้วย กายเนื้อเจ้าต้องแตกสลายแน่ แม้แต่ดวงจิตก็อาจไม่เหลือ
ข้ายอมตายไปพร้อมเจ้า ข้าต้องทำหน้าที่ของตนเองจนสุดความสามารถ
หญิงสาวกอดต้นกิเลสไว้แน่นคลื่นความร้อนที่แผ่ออกจากร่างของเทพมารรัดร่างของเธอจนแทบจะมอดไหม้ขณะที่เทพศาสวัสดิ์เองก็กำลังบริกรรมคาถาเพื่อจะฝ่าเข้ามา
เด็กโง่ เจ้าน่ะตายแน่ แต่ข้าไม่มีวันตาย กินข้า เจ้าต้องกินข้า เร็วโห
เธอตกตะลึง มองต้นกิเลสที่ค่อยๆหดเล็กลงทีละนิด ผลกิเลสที่เคยมีขนาดใหญ่เท่าผลเท่าแตงโม หดลงเหลือเท่าลูกเชอรี่ลูกหนึ่ง ส่องประกายวับวาวอยู่ในฝ่ามือ เทพศักดิ์อสูรลืมตาขึ้นมองอย่างแข็งกร้าว เพิ่งรู้ว่าต้นกิเลสสามารถยืดได้หดได้ แต่ต่อให้มันจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ ก็น่าเจ็บใจที่เทวดาชั้นสูงอย่างเขา ไม่อาจเข้าใกล้มันได้เลย
เจ้าคิดจะครอบครองผลกิเลสไว้แต่เพียงผู้เดียวหรือ
สัตวรี อดทนไว้ก่อน
เทพศาสวัตที่เพิ่งจัดการเทพทั้งสามองค์สำเร็จ พยายามที่จะแทงทวนของตนเข้ามา แต่คราใดที่สัมผัสเกราะกำบัง ร่างของเขาก็กระเด็นออกไปทุกครั้ง
เชื่อสิ กินข้า แล้วทุกคนจะปลอดภัย หากเจ้าไม่ทำเจ้าตายแน่ ยังไงเขาก็จะฆ่าเจ้า และเมื่อเขาได้ตัวข้าไป ถึงตอนนั้นแล้ว แม้แต่ท่านมหาเทพก็อาจจะต้องตาย
ได้ยินประโยคสุดท้ายว่าท่านมหาเทพหรือท่านจอมเทพต้องตาย สัตวรีก็สถานเยือก ร่างที่ปวดแปลบแสบร้อนจวนเจียนจะระเบิด ไม่อาจทนรับแรงกดดันมหาศาลนั้นได้อีก เธอพลันยกฝ่ามือขึ้นมือไม้สั่น บทสวดคาถาของเทพศักดิ์อสูรชะงักกึก เขาพลันถลาเข้าไป หมายจะช่วงชิงมันมา พลังความชั่วร้ายที่สามารถพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน จะให้ตกเป็นของนางเทวดาหญิงโง่คนเดียวได้อย่างไรสัตวรีน้ำตาไหลพราก มองผลกิเลสที่ส่งยิ้มมาให้อย่างลุแก่โทษ แล้วตวัดมันเข้าไปในปาก
โปรดติดตามตอนต่อไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ